ครับ สวัสดีเนาะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานพี่น้องเนาะครับผมเนาะ คุ้นตาบ่พี่น้อง คุ้นตาบ่เนาะครับผมเนาะ ว่าบ่าวอีสานอยู่ใดเนาะพี่น้อง พี่น้องคงจะจำได้แล้วล่ะ เพิ่งมาฮอดจอดถึงเนาะครับผมเนาะ เพิ่งอาบน้ำเพิ่งเสร็จ พ่อใหญ่ทนไปลักหนีนอนแล้วพุ้นน่ะ โอ้ ทางนี้คือหน้าขาวแท้
เดี๋ยวกับโกนไทย
<laughs> อย่าฟ้าวกวนใส่กันเด้ ครับผมเนาะ กลับมาฮอดประมาณ 2 ทุ่มครึ่งเนาะครับผม ออกจากบ้านตี 5 ครึ่งพี่น้อง
เร็วแฮง
<laughs> ใช้เวลา 15 ชั่วโมงในการเดินทางจากหนองบัวมาศรีสะเกษพี่น้อง
วันนี้ถึงเร็วมาก
นั่งรถประมาณ 7-8 ต่อเนาะครับผม <laughs> โอ้ ทางนี้ก็เตรียมกับข้าวไว้ให้กันแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เพิ่งอาบน้ำออกมาเนาะครับผมเนาะ ป้าวันกับป้านางเตรียมกับข้าวแล้วว่าซั่นเด้ เบิ่งดูพี่น้อง หมกหน่อไม้ ผัดดอกผักใส่หมูเนาะพี่น้อง แล้วก็แกงป่า แกงอ่อมหยัง แกงอ่อมหยังบ่าวโทน
กบ แกงกบ
อ่อมกบ ดอกเตอร์สมพงษ์ <laughs> ดอกเตอร์สมพงษ์ยังเหลือบ่ บ่าวโทน ดอกเตอร์สมพงษ์กำลังจำศีลอยู่ว่าซั่นเด้พี่น้อง ปลาค่อเหลือหลายบ่ บ่าวโทน เอาออกบ่หมดคือว่าติ แล้วพี่น้อง เพิ่งมาฮอดจอดถึง โอ้ เพิ่นก็เตรียมกับข้าวไว้แล้ว <laughs> มากินข้าว มากินข้าวว่าซั่นเด้เพิ่นว่า หมกหน่อไม้นะครับผมเนาะ อ่อมกบพี่น้อง มาเด้อ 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 มากินข้าวนำกัน อันนี้กะ ก่อนสิมาก็ขออนุญาตทางเจ้าของบ้านแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> บ่แม่นว่ามาทะเลอทะล่าเลยเด้
กินกิน
มาเด้อป้าวัน
กินโลด
มากินข้าวนำกัน
ค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> มันสิได้แซ่บตัว กินผู้เดียวมันสิแซ่บบ่
เดี๋ยวป้านางก็มากิน
ลุงเดียบ่มากินบ่
ลุงเดียกล่อมลูกอยู่
อ๋อกล่อมดุกดิก ผัดดอกผัก ทางบ้านบ่ทันได้มีเด้ดอกผัก ต้องยามหนาวๆ
บ่ทันมีขายบ่ ทางบ้านมีหน่อไม้แม่นบ่
แม่นครับ
สิหมกแซ่บคือทางบ้านเจ้าบ่ บ้านข้อยบ่มีหน่อไม้
หน่อไม้นี่ยามหน้าหน่อไม้พากันไปหาโลด
พากันไปหาหยัง เจ้านั่งรถตั้งหา
<laughs> อ๋อ รถใหญ่ไปแก่หน่อไม้มาโลดแหล้วเนาะ แก่มาจากเต็มรถกระบะหนึ่งโลดแหล้ว
เราก็ทำงานบ่ว่า เดี๋ยวเราพาไปเที่ยว
เนี่ย
ฮะ
หมากผักอีลุงมันแก่ กินแก้ไอเด้ ในมัน ในมันเอามาหยัง ครับ
บ่าวอีสานแฟนบิวตี้มาแล้วครับ
<laughs> มื้อนั้นไปแซวบิวตี้อยู่ บิวตี้มีคนแซวว่า บิวตี้ผู้สาวบ่าวอีสาน เฮ้ย อย่ามาเว้า ว่าซั่น ผู้บ่าวข่อยสิเครียดเบิ่น
อันนั้นถ้าพ่อลุงกะแซวเพิ่นคือกันตัว
ผู้บ่าวข่อยสิเครียดเบิ่น บิวตี้ว่า
ไอ้นั่น ไอ้ก็
เนี่ย ในผักอีลุ่มแก่ เป็นผู้ใดไอมาหยำ
มันแก้ไอ
แม่นครับ แก้ไอ
แก้มะเร็ง
ผู้เฒ่าเขาเจ้าบอกว่า
บางกินเห็นแล้ว
มากินข้าว <laughs> กินหมกหน่อไม้
ไหน อันคุกไว้ให้หมา คุกไว้ให้บักซีโด
ลุงเดียกินข้าวเจ้าบ่
นี่อะไร
แล้วไปกินข้าวเจ้าแล้ว
แม่นยังล่ะนั่น
หนังควาย
หนังงัว
ผู้ใดเอามาฝาก
หนังงัว
ไหน ไอ้พูน ไอ้บักโดมัน ไอ้บักอันนั้น
ข้าวเจ้าก็มีเด้อ
<laughs>
เจ้าก็มีไหนบ่าวอีสาน
ครับ บอกว่าอีสานลดพุงแหน่ว่าติ โอ้ย ยังสิลดยากอยู่ดอก
อย่าไปโหลด
<laughs> ลงทุนมาหลายแล้วเนาะป้านาง
ใช่ใช่
หมดไปเยอะ
แม่น ลงทุนมาหลายแล้ว จะไปลดมันเฮ็ดหยัง
ไปโหลดจังหวะ
<laughs> ลงทุนมา 30 กว่าปีแล้ว
กินโหลด
กินข้าวอะไร ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
เอาไข่เต็มแล้วค่ะ จะแป้งใส่หน่อยได้เถอะ
พอขวด
มื้อนั้นบกไปฝากว่าการใส่แซ่บหลาย
อิหยัง
หมกหน่อไม้ แซ่บคักแซ่บเนี่ย มันคือแซ่บตายพ่อตายแม่มันแท้
อยู่ไส
ว่ากันใส่ หมกไปฝากอยู่อัน
โอ้
ชลบุรีบ้านบึงไหมครับ
ผู้ใดเนี่ย
พี่สาว
เจ้าเอามาแต่พุ่นแม่นบ่
หน่อไม้ หน่อไม้สดอยู่ชลบุรีเขาเจ้าปลูกอยู่อะนะ อยู่หลังหอ
นั่นพ่อกันใช่แล้วก็ปลูกได้
ครับ ก็เลยเอามาหมกสู่กันมื้อนั้น
ของเราเอามาบ่หั่นนะ มาแกงแซ่บแซ่บมันสด
บัดนี้เอาหน่อไม้สดมาแกง พ่อเอกกับแม่หน่อยกับอีหล่า กินเอากินเอาแซ่บว่าซั่น พ่อเอก โอ้ คือแซ่บเด้อ คือแซ่บเด้อ
มันสด
หน่อไม้สดเป็นใส่
มื้อนั้นแกงไอ้
ใส่กระปุกไว้บักใหญ่เนาะ ว่ากันใส่บักมักอัน บักมักอันหมก
ใส่ละมัง
ไผ่หวานบ่ เอามา
หน่อไม้อิหยังบ่เพิ่นปลูกอยู่หลัง หลังห้อง มาแกงแล้วก็ใส่เห็ดให้หลาย
ใส่เห็ดเฟียงบ่
ใส่เห็ดนางฟ้า เห็ดขอนกับเห็ด
อ๋อ อัน ใส่เห็ดรวม
เข็มครับ ครับ แล้วพี่น้อง
จิ้มหม้อ
ทำยังไงหรอ หมกหน่อไม้แซ่บ
แกงกบหมกหน่อไม้
แกงกบแซ่บอยู่
แซ่บก็กินหลายๆ ติล่ะ
ก็กินได้
บ้านมีกบหลายบ่
บ่ครับ แถวบ้านสิบ่ค่อยมีแบบนี้แล้ว ตั้งแต่มีตลาดของป่ามานี่
อ๋อ เขาหาขาย
ก็สิมีแต่อึ่ง ยามหน้าอึ่ง
อึ่ง อึ่งที่อุ๋งอิ๋งมัก
ลางเทื่อก็ไปไต่ได้เทื่อ 40-50 โลเด้ ยามมันออกหลายๆ
อึ่งภูเขานะ
แม่นครับ
ว่าฝังอยู่ทรายนะ
อึ่งภูเขา นำป่ามัน นำ
เออ
มันหลายปานนั้น
แพงนะ
หลายครับ
ไข่เต็มท้อง
นั่นปลาหมก ปลาหมกมา นั่นแล้วหากินนานเลยนะ มึง
ได้ไหม
แล้วหากิน
สวัสดีครับผม
บ่าวอีสาน
อืม
โอ้
มึงดีล่ะมานบ่
ปาด
ปลาหมก
โอ้ ตัวเบลอ
แกงตัวเดียวเลย
บอแมนด็อกเตอร์นะ
เพื่อคนกระเด็นไปหุ่น
ไม่ใช่ด็อกเตอร์นะ
คือมือหนึ่งแต่ละมือบ่ต้องซื้อกับเขาว
ปลาหมกหากินมัน
แม่บ่ต้องซื้อเลยกับเขาว ถ้าได้ย่างออกจากเฮือนบ่เคยกลับมามือเปล่า เย่บ้านบ่ต้องซื้อกับเขาว
โอ้ ตัวแถวบ้านกบซุมื้อนี้บ่มีแล้วหายากคัก
ตัวเบลอ
กบเลี้ยงไงนั่นมันออกมั้งเนี่ย
อ๋อ
มันอยู่แถวงานไก่
อืม
ครับพี่น้องขออนุญาตกินข้าวกันเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับผมเนาะ
บ่อนุมัติ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่องบ่าวอีสานนำเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับผมเนาะ ผิดพลาดประการใด
บ่าวอีสานแล้ว
ต้องขอโทษขออภัย
เฮ็ดกินเก่ง
คลิปนี้บ่าวอีสานขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม